พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับ หลักเกณฑ์การยื่นฟ้องผู้ประกอบการนะครับของ ผู้บริโภคนะครับผม เห็นตามมาตรา 18 นะครับผมแห่งพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาผู้บริโภค 2551 นะครับผม ภายใต้บังคับนะครับของกฎหมายว่าด้วยความรับผิดต่อความเสียหายที่เกิดจากสินค้าที่ไม่ปลอดภัยนะครับ การยื่นฟ้องตลอดจนการดำเนินการพิจารณาใดๆนะครับ ในคดีซึ่งผู้บริโภคดำเนินการโดยผู้บริโภคเองนะครับผมหรือผู้มีอำนาจฟ้องคดีแทนผู้บริโภคนะครับ ให้ได้รับยกเว้นค่าฤชาธรรมเนียมทั้งปวงแต่ไม่รวมถึงความรับผิดนะครับ ในค่าฤชาธรรมเนียมในคดี ชั้นที่สุดนะครับผม วรรคสองครับถ้าปรากฏ แก่ศาลว่าผู้บริโภคหรือผู้มีอำนาจฟ้องคดีนะครับ มาฟ้องคดีโดยไม่มีเหตุสมควรหรือเรียกค่าเสียหายเกินสมควรนะครับ ประพฤติตนไม่เรียบร้อยนะครับดำเนินการพิจารณา นะครับผมลักษณะเป็นการประวิงคดีหรือที่ไม่จำเป็นนะครับ มีพิธีขออนุญาตครับ มีพฤติการอื่นที่ศาลเห็นสมควรศาลมีคำสั่งให้บุคคลเช่นนั้นชำระค่าฤชาธรรมเนียม ที่ได้รับการยกเว้นทั้งหมดหรือแต่บางส่วนครับต่อศาลภายในเวลาที่ศาล กำหนดก็ได้หากไม่ปฏิบัติ ตามนะครับให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ นะครับ กรณีตามวรรคหนึ่งวรรคสองถ้าศาลเห็นว่าคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นผู้รับผิด ในค่าฤชาธรรมเนียมทั้งหมดหรือแต่บางส่วนของคู่ความทั้งสองฝ่ายนะครับให้ศาลพิพากษาในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียม โดยกำหนดให้คู่ความ อีกฝ่ายหนึ่งครับชำระต่อศาล ในนามของผู้บริโภคหรือผู้มีอำนาจฟ้องคดีแทนผู้บริโภคซึ่งค่าฤชาธรรมเนียมซึ่งผู้บริโภคหรือผู้มีอำนาจ ฟ้องคดีแทนผู้บริโภคนั้นได้รับการยกเว้นหรือแต่บางส่วนตามที่ศาลเห็นสมควรนะครับผม แสดงว่าที่ผม มากล่าวในมาตรา 18 มานี้นะครับเป็นกรณีที่ ผู้บริโภคนะครับได้รับการยกเว้นค่าฤชาธรรมเนียมในการฟ้องคดีนะครับผม เช่นนะครับผม ท่านได้รับความเสียหายจากสินค้าไม่ปลอดภัยแบบนี้ครับผมได้รับความเสียหาย ท่านผู้บริโภคสามารถไปยื่นฟ้องผู้ประกอบการนะครับผมโดยได้รับยกเว้นค่าฤชาธรรมเนียมศาลนะครับ แต่ไม่รวมถึงคดีถึงที่สุดนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผม ขอกล่าวกับท่านว่า หากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจน ทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีนะครับ ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ